ทำอย่างไรจะให้ลูกของเราอยู่กับกุรอาน ก็ซื้อกุรอานให้มันเคยซื้อกุรอานให้ลูกไหมไม่ในที่นั่งๆกันเนี่ยเคยไหมถามจริงๆแล้วเดี๋ยวจะรู้อะไรนะก็สุเราแจกไม่จะแจกไหมที่นี่เด็กมาเรียนกุรอานแจกไหมแจกฟรีด้วยใช่ไหมล่ะเงินเดือนก็ไม่เก็บใช่ไหมล่ะ เก็บไหมไม่เก็บจะเอาบุญคนเดียวไง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่มุสลิมอย่างเดียวผมสอนหนังสือเด็กเนี่ยนะโรงเรียนฮาฟิซในประเทศไทยท่านไปดูว่าไม่มีโรงเรียนไหนเก็บตังค์แพงกว่าโรงเรียนผม โรงเรียนฮาฟิซผมเก็บเดือนละ สามพัน ไม่เยอะ ท่านลองนับปีนึงสิเท่าไหร่ สามหมื่น โรงเรียนดีๆอ่ะเขาเสียค่าเทอมทีละหมื่นห้า สองเทอมก็สามหมื่นแต่โรงเรียนเขาเป็นอินเตอร์ไอของผมโรงเรียนฮาฟิซ ก็เรียนเหมือนทั่วไปนั่นแหละดูเดือนละ สามพัน ผมบอกว่าผมเข็ดแล้วเข็ดคือเรียนฟรีหนังสือแจกเสื้อแจกนะมันทิ้งแล้วไม่ใส่ใจ งั้นให้มันออกตังเองจะได้รู้ว่าตังมันแล้วถ้าท่องได้คืน สามพัน รุ่นแรกโปรโมชั่น ถ้าสมมติท่องได้ตามบอกว่าเดือนหนึ่งท่องได้สองยุทธ สามพัน ไม่ต้องจ่ายเอาคืนไป คือจ่ายมาแต่เรามีโบนัสคืนก็เหมือนก็คือไม่จ่าย เด็กมันก็จะได้ขยันไงแต่ถ้าท่านบอกว่าแจกฟรี มีอะไรนะเด็กจะไม่สนใจเห็นนักเรียนหนังสือกทมเอาบ้านผมกทม หนังสือของกระทรวงที่เป็นประถมกับมัธยมแจกฟรีใช่ไหมล่ะวิชาวิทย์คณิตนะนะมันเก็บไหม